เอ๊ะ อะไรกัน ไม่ใช่สมบัตินี่
นี่มันเบบี้ก้อนแป้งเหรอ
นี่ทำให้เจ้าก้อนแป้งนี่เงียบหน่อยสิ
ใครก็ได้ช่วยด้วย
ให้ฉันลองปลอบดูดีไหม
เจ้าเป็นใครกันนะเจ้าปลอบเบบี้ก้อนแป้งนี่ได้เหรอ
โอ้เอ๋ไม่ร้องนะ ฉันอยู่นี่แล้ว ลองจับหางครีมสดนุ่มๆของฉันดูหน่อยไหม
คุกกี้น้อย ดูให้ดีนะ เวทครีมสดจะช่วยเอง คุกกี้น้อย เดี๋ยวฉันไปเอง
พลเมืองตัวน้อยจับมือข้าด้วย
เหมือนตอนนี้จะตัวสูงเท่าๆกันเลยนะ โตเร็วมากเลยนี่
ไปไหนกันก่อนดีนะ ไปห้องเสื้อของคุกกี้รส coating syrup ดีไหม เห็นว่าเสื้อผ้าฮิตๆทุกตัวมาจากที่นี่ทั้งนั้นเลยนะ เยี่ยมไปเลย งั้นคราวนี้ลองไปห้องผสมผสานดูดีไหม
ฉันกำลังตั้งหน้าตั้งตาเตรียมงานเลยนะ มาเที่ยวกันเยอะๆล่ะ แล้วก็มาเดินดูจัตุรัสที่ดูเจ๋ง และอุดมสมบูรณ์มากขึ้นกันด้วยนะ
คุกกี้เฟอร์เรตครีมสดมานี่หน่อยสิ ข้ามีเรื่องจะบอกเฉพาะเจ้านะ ข้าว่าจะจัดปาร์ตี้วันเกิดให้พลเมืองตัวน้อยที่จัตุรัสนะ
สุดยอดไปเลย งั้นฉันเตรียมของขวัญก็แล้วกัน คุกกี้รันคิงดอม ใช่แล้ว เธอเป็นเพื่อนที่ฉันรักที่สุดเลย